สวัสดีครับ วันนี้จะมาตอบคำถามนะครับ ลูกเพจนะครับที่ถามเข้ามานะครับ ว่าที่สวนนอกจากมีหมอนทองแล้ว มีทุเรียนพันธุ์อะไรอีกนะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับมูซานคิงนะครับมูซานคิงของภาคใต้นะครับ มูซานคิงที่สวนนะครับ จะทำลูกปีแรกเลยนะครับ ผลลัพธ์นะครับที่ได้จากการทำลูกปีนี้นะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างจะโอเคนะครับ เนื่องจากลูกของเขาค่อนข้างเยอะนะครับ ลูกที่เหลืออยู่นะครับ ในต้นที่ เพื่อนๆดูอยู่นะครับ ได้ผ่านการแต่งลูกมาแล้วนะครับ เรา ได้ทำการแต่งออกไปบ้างแล้วบางส่วนนะครับ หลังจากนี้นะครับก็รอเวลานะครับที่ จะตัดทุเรียนมูซานคิงที่สวนนะครับ ตอนตัดนะครับก็จะทำการถ่ายวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมาทำการปอกทุเรียนมูซังมูซานคิงให้ดูนะครับ ว่าเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับ ทางด้านนี้จะเป็นทุเรียนก้านยาวนะครับ ทุเรียนก้านยาวเนื้อของเขาจะแตกต่างจากหมอนทองนะครับ ก้านยาวเขาเนื้อของเขาจะมีความเหนียวนะครับ หวานนะครับ ค่อนข้างจะอร่อยมากๆเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็อายุอยู่ที่ประมาณสี่ปีกว่านะครับ ลูกก็ค่อนข้างจะดกเหมือนกันครับ ลักษณะลูกของทุเรียนก้านยาวนะครับ จะมีลักษณะกลมนะครับ มากกว่าทุเรียนหมอนทองและทุเรียนมูซังคิงนะครับ ลักษณะของก้านยาวเขาจะกลมนะครับ อีกอย่างหนึ่งลักษณะของเขาลักษณะเด่นของก้านยาวก็คือเขาจะออกลูกเป็นช่อนะครับ ส่วนมากนะครับ ทุเรียนก้านยาวนะครับ เขาจะออกลูกเป็นช่อประมาณ สี่ถึงห้า ลูกนะครับ เราก็ต้องคอยแต่งออกนะครับ ให้หนึ่งช่อนะครับ มีปริมาณที่เหมาะสมกับกิ่งนะครับ ถ้าเรา เอาไว้เยอะจนเกินไป ก็จะทำให้กิ่งหักได้ครับ และความแตกต่างของทุเรียนก้านยาวกับหมอนทองก็คือว่าเม็ดของทุเรียนก้านยาวนะครับ จะค่อนข้างใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าทุเรียนหมอนทองนะครับ ส่วนทุเรียนมูซังคิงนั้นนะครับ เรายังไม่เคยกินนะครับ เรายังไม่สามารถบอกได้นะครับว่าลักษณะเม็ดเขาเป็นแบบไหนนะครับ เอาไว้ตอนตัดทุเรียนมูซังคิงนะครับ จะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่าเนื้อและเมล็ดของเขาเป็นแบบไหนครับ